เอ้ยคุณมาเดินตรงนี้ได้ไงอ่ะเอาหนีเหรอ หนีเหรอ คนหนี การจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจตาย สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ช่อง 500x2 นะครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม LAC นะครับทุกคนก็เป็นเกมที่ขาย GTA อยู่นะครับแต่ไม่คล้ายมากนะครับทุกคนก็ ถามว่าภาพสวยไหมก็ภาพสวยนะครับทุกคน แต่วันนี้ผมจะมาเป็นตำรวจ ป่วน NPC นะทุกคน คือผมก็แบบเป็นตำรวจสายป่วนอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยนะครับทุกคน มาแล้วทุกคนเราก็ได้เกิดแล้วเนาะโอเค ว้าว รู้สึกว่าภาพมันเบลอๆนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างหน้าก่อน ผมไม่ได้ตั้งค่าภาพด้วยแหละมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก ในคลิปหน้าค่อยตั้งค่านะ ภาพมันไม่ค่อยสมดุลนะทุกคนตัวดี เดี๋ยวผมโทรเรียกรถก่อนนะครับทุกคน แต่ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ เอาขามาเลยนะ นู่นสีแดงๆเหลืองอาราม <laughs> เฮ้ยมาขึ้นรถกันเลยนะครับทุกคน โอเคพอเราขึ้นรถแล้วเราก็มาใช้สูตรกันนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าสูตรนี้มันจะติดปะ เดี๋ยวนะทุกคน ก็ติดอยู่นะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราเป็นตำรวจแล้วนะทุกคนตำรวจสายซิ่งนะ เราจะป่วน NPC กัน ทุกคนเดี๋ยวผมว่าภาพมันแบบ เอ้า ตามจับดิครับรออะไรอ่ะ ภาพว่าดี รู้สึกว่าภาพมันเบลอมากเลยทุกคน ตำรวจ ผมโหดอ่ะ ชนใคร โอ้ยรู้สึกกระตุกมากเลยนะทุกคนนะ แล้วก็รู้สึกว่าภาพมันเบลอด้วย จะไปไหน นี่นะทุกคน เกือบ เฮ้ย เอาผมยิงก็แบบรอตายอุ้ย เอ้า ไอ้มันมาชนผมตายอ่ะเอ้า โอเคเรามาขึ้นใหม่แต่ผมตั้งค่าภาพก่อนนะทุกคน โอเคผมได้ไปตั้งค่าภาพไปแล้ว โอเคภาพดูดีขึ้นเนาะ ไม่ลายอะไรเงี้ยเนาะ ไอ้หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้ เอ้า <laughs> นี่ ก็ผ่านไป เฮ้ย บอกเลยว่า ผม เอารถประจำตัวของเรามาเอาคันนี้มาดีกว่า โอเคเราได้รถแล้วนะครับทุกคน เราไปขึ้นรถดีกว่านะครับทุกคน รู้สึกกระตุกนะ ใช่ใช่กระตุกมากด้วย นี่ทุกคนนี่เป็นตำรวจแล้วไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณมาเดินตรงนี้ได้ไงอ่ะเอาหนีเหรอ หนีเหรอ คนหนี การจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจตาย เอ้ยไอ้นั่นขับรถแรงเกินอัตราเฮ้ย ไอ้นี่ชนผม ไอ้นี่มันชนผมทุกคน ตำรวจอย่างเราไม่จับนะทุกคนเราฆ่าหรือไม่ก็ชนกลับอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเราจะชนแรงขนาดไหนนะ โห ไอ้เคียรอดได้ไง ไอ้เกินไปรอดได้ไงอ่ะ ไอ้นี่โป <laughs> NPC โป เฮ้ยทุกคนรถผมคว่ำ ผมจะไม่เอามันไว้นะทุกคนนะ ผมจะฆ่ามัน เกมเองกันไปมาก็ได้เองกันไปก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน เฮ้ย เอ้า มีการชนมาชนกลับด้วย ไม่รอด ไอ้ เสียตาย ถ้าเสียงเกมแรงเกินไปก็ต้องขออภัยครับก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าเสียงเกมแรงเกินไป ตัวทีรถแรงเกิน ก็หนึ่ง ขอเบรกซ่อมก่อน คือรถเราต้องสวยตรงที่ตลอดเวลานะทุกคนนะ อ้าวอันนี้ฝ่าไฟแดงนะเอา อุ้ย อุ้ย ไอ้เขียวคว่ำ เอ้า คว่ำแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปเอาไอ้ดำก่อนนะครับทุกคน ทุกคน ทุกคนผมติดโอ้มันทำประตูผมหลุดอ่ะทุกคน ผมไม่ยอมอ่ะทุกคน ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยในคอมนี่ อ๋อ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะทุกคนไปแล้ว